สวัสดีครับ พบกับผมนุรถไถมือสองครับ วันนี้พาชม KUBOTA L4708 นะครับ รถเก็บสภาพใหม่ทั้งคันคันนี้ ก็กาวเดิมทั้งคันนะครับคันนี้ไม่ทำสีตัว กะว่าไม่ทำสีตัวนะครับ จะลองเปลี่ยนแต่เปลือกเฉยๆว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่แน่นอนครับถ้าเราเปลี่ยนเปลือกใหม่ แล้วจะทำให้รถเก่าลงจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนตัว เปลี่ยนชุดพวกตัวบอดี้ไปนะครับ นี่กาวเดิมทั้งคันเลย อยากลองดูเสียดายสีเดิมมันอยู่นะครับ แต่ถ้าให้ดีถ้าเอาแบบว่าสวยกิ๊บทั้งคันนี่ควรจะทำสีใหม่นะครับ แต่อันนี้ผมเห็นผมชอบไงสีตัวมันดูดีมันยังสภาพยังไม่แย่ ก็เลยเก็บไว้ รถคันนี้มันก็700ชั่วโมง ผมก็ไปซื้อมาอีกทีนึงนะครับคันนี้ลูกค้านครสวรรค์ให้บิวให้ รถก็เดิมๆไม่มีรอยเปิดรอยแกะนะครับ เท่าที่ดูจากสภาพรถ ก็ฝากติดตามกันไว้นิดนึงนะครับ นุรถไถมือสองจะเป็นยังไงรอชม EP หน้าครับผม วันนี้สวัสดีครับ